สวัสดีพี่น้อง FC ผู้ติดตาม สุดลาวสามัคคี มื้อวานนี่เนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 31 พอดีปานใดพี่น้อง ได้สามรูด บ่เก่งคือซุมื้อ มื้อนี้ได้สามรูด มื้อวานยังว่าได้ห้าได้หก มื้อนี้ได้สาม ของวันที่ 31 นี่ มื้อนี้วันที่ 1 สิเป็นจั่งใด แก้มือเด้อพี่น้องเด้อ ได้สามรูด ถือว่าบ่เก่ง ก็ไปได้อยู่ แต่ว่าหังบ่ดีปานใดดอกเนาะพี่น้องเนาะ เอาก่อนสิไปเบิ่งของวันที่ 1 ของมื้อนี้ เบิ่งอันเก่าก่อนเป็นจั่งใด มาจั่งใด คือได้หน่อยแท้เนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีวันที่ 31 มกราคม 2567 ก็จับคู่ 96 67 56 วิ่ง 96 กลมเด่น 96 รอง 56 หลุดพี่น้อง ลาวอาเซียน จับคู่ 78 07 71 วิ่ง 78 กลมเด่น 78 รอง 71 เจ็ดเข้าทั้งหมดละพี่น้อง เพราะว่ามีแต่เจ็ด ก็ไปได้จอ 07 นั่นนะพี่น้อง เป็น 70 เข้าจอ จอรูด จอรูดพี่น้อง เดี๋ยวก็ VIP ลาว VIP 45 23 56 วิ่ง 45 กลมเด่น 45 รอง 56 หลุดพี่น้อง ลาวสามัคคี VIP 85 56 89 วิ่ง 85 กลมเด่น 85 รอง 89 ก็หลุด หลุดสามเด้อพี่น้องเด้อ หลุดสามได้สอง แต่ว่าหังได้สามหลุดอยู่ ลาวสตาร์ VIP จับคู่ 01 05 67 วิ่ง 01 กลมเด่น 01 รอง 67 เขารูด 1 เขารูด 7 พี่น้อง ได้ 72 กับ 40 เขารูด 1 บ่แม่นเขารูด 1 นะ เขารูด 0 เขารูด 0 เขารูด 7 ได้ 27 กับ 40 พี่น้อง บัดนี้มาเบิ่งวันที่ 1 กุมภาเด้อพี่น้องเด้อ มันตัวใดไป แก้มือ แก้มือมื้อนี้ มื้อนี้ละมื้อสิเอาหกเอาเจ็ด เจ็ดรูดแปดรูด มีแตกพร้อม มีจอพร้อมพุ้นละเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เลยจะจอกับรูด เห็นเขาบ่เต็มที่ ลาวสามัคคี จับคู่ จับคู่ วันที่ 1 กุมภาพี่น้อง เดือนใหม่แล้ว 23 78 12 12 วิ่ง วิ่ง 12 วิ่ง 2 3 2 3 วิ่ง สามตัว 312 312 123 123 123 312 วิ่ง 2 วิ่ง 3 กลมเด่นเน้นเจาะรูด 23 รองเจาะรูด 12 ลาวอาเซียน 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 จับคู่ 07 07 83 83 89 วิ่ง วิ่ง 07 07 วิ่ง สามตัว 807 07 807 089 0890 8070 วิ่ง 07 กลมเด่น 07 ลาว VIP ลาว VIP ลาว VIP จับคู่ 9 9 96 96 96 90 90 90 67 67 วิ่ง วิ่ง 96 96 96 สามตัว 796 796 967 967 67 967 796 วิ่ง 96 กลมเด่นเน้นเจาะรูด 96 รอง 67 ลาวสามัคคี คี VIP VIP จับคู่ 01 01 17 17 67 67 วิ่ง วิ่ง 01 สามตัว 701 701 067 067 701 01 วิ่ง กลมเล่นเน้นเจาะรูด 01 ร่อง 67 ลาวสตาร์ VIP ลาวสตาร์ สตาร์ VIP จับคู่ 23 54 34 วิ่ง 23 สามตัว 423 234 ก่อน 423 423 423 234 วิ่ง 23 กลมเด่นเน้นเจาะรูด 23 รอง 34 ปู่ขุน เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว ไปเอาโชคเอาลาภกัน เอาโชคเอาชัยกัน แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ ของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ละเด้พี่น้อง เดือนใหม่แล้ว มื้อวานนี้ก็ได้สามรูดอยู่ดอกพี่น้อง มีเจาะอยู่ มีเขาเจาะเขารูดอยู่ มื้อนี้วันที่ 1 แล้ว มื้อนี้ มื้อแลงกะลุ้นกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ เอาร่ำเอารวยกันอีก เฮามารวยคือเก่านั่นล่ะ มาแก้มือ ซ้ำมาแก้มือได้สามรูด บ่เก่ง ลาวสามัคคี 1 กุมภาพันธ์ 2567 พี่น้อง จับคู่ 23 78 12 วิ่ง 23 กลมเด่น 23 รอง 12 สามตัว 312 123 ลาวอาเซียน 07 83 89 วิ่ง 07 กลมเด่น 07 รอง ร่อง89พี่น้องว่าได้ขีดเริ่มขีดมา เริ่มขีดตัวร่อง ร่อง89 สามตัว0807 089ลาว VIP 96 90 67วิ่ง96กลมเล่น96ร่อง67สามตัว796 967ลาวสามัคคี VIP 01 17 67วิ่ง01กบเล่น01ร่อง67สามตัว701 067ลาวสตาร์ VIP จับคู่23 54 34วิ่ง23กลมเด่น23ร่อง34สามตัว234 423เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้เอาไปรวยกันสุขูสุขคน ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ร่ำให้รวยกันสุขูสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ ให้ร่ำร่ำรวยๆกันหมดสุขูสุขคนนั่นละ ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องทุกกูทุกคนปีใหม่แล้วร่ำรวยร่ำรวย พบกันใหม่ชุดต่อไปพี่น้องสวัสดี